สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับเด่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เด่นก็จะมาทำคลิปนะคะ React นะคะ ซึ่งเป็นวงแบบไอดอลเกาหลีที่เด่นแบบชอบมากนะคะ เพราะว่าเราเติบโตมากับวงนี้ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า คือด้วยความผูกพันน่ะทั้ง cover ทั้งเติบโตทั้งแบบ ทั้งตลอดระยะเวลาที่เราตามวงนี้ทั้งของสะสมโปสเตอร์ต่างๆ คือแบบ วันนี้เขากลับมาแล้วค่ะทุกคน ซึ่ง กลับมาแบบครบวงหลังจากที่ห่างหายไป 5 ปีนะคะ เขาก็กลับมาครบวงเลยนะคะ นั่นก็คือ Girls'Generation นะคะ ต้องบอกเลยว่า คนที่แบบเติบโตมากับ จริงๆต้องบอกว่าทั้ง 9 ก็ได้เนาะ ตั้งแต่แบบทั้ง 9 คนน่ะ มันก็รู้สึกอิ่มเอมใจกับการที่แบบเขากลับมาในครั้งนี้ แล้วก็ กลับมาครบทั้งแบบทุกคนยกเว้นน้องราเชลนะคะ ก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่แบบ อิ่มเอมใจ แล้วเราก็ติดตามข่าวเขามาตลอดนะคะ รอวันที่แบบ นี่แหละ รอวันที่แบบ MV ออกนะคะ เราก็ตั้งใจเลยว่าเดี๋ยวเราจะมา React นะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ 3 2 1 โอ้ ยุนอา โอ้ ทยอน สวยเนาะเหมือนแม่อ้ำเลยอ่ะ น้องซอก็สวย โอ้ สุยองสวยมาก ยูริก็สวย โอ้แต่ไฮโยอ่ะสวยมากจริงๆซันนี่น่ารัก โอ้ย ดีเจไฮโย เฮ้ยหรือว่าเขาจะเป็นแบบมาในธีมที่แบบ ที่เขาหายไปแล้วเขาไปทำอะไรกันเนี่ยนี่ไงทยอนก็เป็นนักร้อง ยูริเป็นพิธีกรเหรอ เอออยู่ในวงการอะไรประมาณนี้เหรอ อืม อ๋อส่วนพี่เตฟเขาแบบอยู่เมืองนอก อยู่บนเครื่องบิน โอ้ ซูยองสวยมาก เป็นนางแบบเหรอ เออ แต่ไฮโยสวยมาก แต่ก่อนเราไม่ค่อยชอบไฮโยนะ แต่ตอนนี้ชอบมากเลย ว้าว สวยมากเมื่อกี้ We are one โอ้ยดีใจ โอ้ ช็อตนี้ ละสายตาจากซูยองไม่ได้เลย โอ้โห วันนี้สวยมากเลยอ่ะ โอ้พอยืนรวมอ่ะซูยองเด่นมากเลย โอ้สวยทุกคน ไม่เอาอะ โอ้ย ใครว่าแม่ไม่มีกระดูกกระเดี่ยวเต้นเนี่ยเต้นเก่งมากเลย ช็อตนี้ฉันตายไปเลยอ่ะ สวยมาก สวยมากทุกคนสวยมากแล้วก็แบบ เอาจริงๆฟังครั้งเดียวเพลงติดหู ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังจริงๆแล้วก็รู้สึกแบบ รู้สึกถึงกลิ่นอายเก่าๆรู้สึกว่า นี่แหละ Girls'Generation ไทยอนก็สวยแต่ไทยอนแบบเหมือนแม่อ้ำมากแล้วก็คือ MV ก็คือแบบ คงจะเล่าถึงเรื่องราวที่พวกเขาแบบ ได้ไป ทำตามความฝันต่างๆเนาะอย่างซูยองก็ไปเป็นนางแบบ ยูริก็ไปเป็นพิธีกรรายการทีวีมีโฆษณามีอะไรยุนอาก็มีละคร ไฮโยยอนเนี่ยชัดเจนเลยคือแบบดีเจไฮโยแต่ไฮโยคือสวยนะคือแบบแต่ก่อนเราไม่ค่อยชอบไฮโยเพราะเรารู้สึกว่าเขาแบบ เขาจะฝรั่งก็ไม่ฝรั่งจะแบบจะ Korea ก็ไม่ Korea อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ เลยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยชอบแต่น้องชายนี่ชอบเพราะไฮโยเต้นเก่ง กลับมารอบนี้คือ พูดเลยว่า สวยมาก ซูยองเนี่ย ได้ซีนเยอะ เอาจริงๆนะ OT8 อะเรารู้สึกว่า ก็โอเคนะ รู้สึกว่าเขาแบ่งซีนให้กับทุกๆคนแบบเท่าๆกันน่ะพอตอนแบบ9คนเรารู้สึกว่า น้องราเชลจะแย่งซีนเพื่อนไปเกือบหมด หรือเราชอบราเชลก็ไม่รู้ไงแต่พอแบบ พอมันเป็น8คนอ่ะ ตั้งแต่แบบ ปาร์ตี้เนาะจนมาถึงอันเนี้ย เรารู้สึกว่าเขาแบ่งซีนให้แบบทุกคนได้เด่น แล้วก็รู้สึกว่า เราชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แต่เราชอบ MV นี้นะ เพลงก็ ฟังได้เรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่า ใจฟูอ่ะทุกคนอยากให้เขา comeback อีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเด่นอ่ะสั่ง box set ด้วยนะคะ ยังไงนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าเราจะ unbox แล้วแบบเราจะได้อะไรบ้างในกล่องนะคะ ถ้าใครรัก Girls'Generation นะคะ เป็นแฟนคลับโซโยชิแดเหมือนเรา ก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด่นด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้แบบเด่นมา reaction วงไอดอลต่างๆ ไม่เฉพาะ Girls' Gen นะ แบบวงอื่นก็ได้นะคะ ก็สามารถแบบ บอกได้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำ react ให้ จริงๆ เราก็ชอบหลายวงแหละ แต่ว่า ถ้าถามว่าหนึ่งในใจเราเลยก็คือ Girls'Generation เพราะว่า ด้วยความที่หนึ่งเราเติบโตมากับเขา แล้วก็เพลงของ Girls'Generation แบบ มันจะเปลี่ยน mood ไปเรื่อยๆอ่ะ เรารู้สึกว่า เราชอบ ทุกวันนี้ไปคาราโอเกะก็ยังร้อง Girls'Generation อยู่ ถ้ากรีดเลือดออกมาได้ก็คือ ไหลออกไปสีชมพูนะ ไม่ได้ไหลออกไปสีแดงนะ คือกรีดเลือดออกมาคือไหลออกไปสีชมพูก็คือเลือดโซวอนแรงมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ